ทบพูดถึงเรื่องสื่อดาวเทียมนะครับ ผมก็บอกว่า ผมไม่อาจไปก้าวล่วงนะครับพูดซ้ำอีกทีแต่ผมเชื่อว่าที่ท่านผบ.ทบ.พูดไม่ใช่พูดถึงสปริงนะฮะแน่ๆนะครับ พูดถึงใครผมไม่ทราบแต่ผมไม่อยู่ไม่เป็นคู่ครหาขัดแย้งด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้ว ผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับหัวข้อบนเวทีนี้ได้อย่างไรนะครับผมไม่มีทางเลือกที่จะต้องเล่าเรื่องตัวเองคือเล่าเรื่องของสปริง นะครับ วันที่มีสปริงเนี่ยเราออกอากาศวันแรกคือวันที่5มีนาวันนักข่าว นะครับ ภาษาผมเรียกว่าเบ่งท้องคลอด เพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีความพร้อมใดๆอยู่เลยเพียงแต่เราเห็นว่าสถานการณ์เสื้อแดงในฝีแตกแน่ นะครับฝีแตกแน่ นะครับซื้อหวยก็ถูก ถ้าไม่ออกอากาศช่วงนี้เนี่ยมันเสียโอกาส ในทางการรับรู้ ถามว่าออกอากาศแล้วได้อะไรกลับมา ได้ไม้ตะพดได้อาจจะเป็นรองเท้าแตะขว้างกลับมาแน่ๆเพราะว่ามันก็โดนตามนั้นจริงๆเพราะทันทีที่เราออกอากาศไปรัฐบาลท่านก็ พิจารณาปิดช่อง People Channel เคเบิลทีวีทั่วประเทศก็ดึงสัญญาณสปริงอัตโนมัติ นะครับเราก็ทีเดียว distribute coverage area ทั่วประเทศ นะครับ ได้ผลลัพธ์ที่น่าชื่นชมคือถ้าคิดเป็นมูลค่าทางการตลาดในการ สร้างแบรนด์เนี่ยมหาศาลนะครับแต่สิ่งที่ตามมาคือเสื้อแดงชัวร์ นะครับ ดูที่มาที่ไปของนายฉัตรชัยก็หัวหน้าคณะผู้ก่อการแล้วก็เสื้อแดงชัวร์มาจากทีวียุคสุดท้ายนี่หว่าใช่แน่ 100% เคยอยู่กับจักรภพนี่ใช่เคยทำงานให้เนวินนี่ยิ่งใช่อีกโอ้ยไปกันใหญ่นะครับ หลังจากนั้นสปริงก็กลายเป็นโทรทัศน์ของเสื้อแดงพักหนึ่งก็มีข่าวลือว่าสปริงเนี่ยเป็นของคุณเนวิน มีข่าวลือมาว่าคุณเนวินตั้ง ซ่องสุมกองกำลังสื่อกลุ่มใหม่ไว้ที่หลักสี่พลาซ่าซึ่งดันเผอิญออฟฟิศผมอยู่ตรงนั้นพอดี นะครับหนีไม่ออกอีกเช่นกันนะครับ ก็พอเราเปิดสถานีโทรทัศน์สปริงเราก็เลยเชิญท่านสุเมธตันติเวชกุลมาเป็นประธานซึ่งท่านไม่เคยไปเปิดงานสื่อไหนเลยหลังจากนั้นก็มีข่าวลืออีกว่าวังแบ็ก ไปนู่นคือนี่คือสังคมไทยนะครับแล้วก็เราไม่ได้โทษไม่ได้กล่าวไม่ได้หาใครเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ย ความเห็นผมในการทำงานสื่อเหตุที่มีสปริงเนี่ยเจตนารมณ์จริงๆที่เราทำเนี่ยเพราะเราเห็นว่าปัญหาที่เราถกเถียงกันในวันนี้แหละนะครับ แต่ผมไม่ได้มองเป็นปัญหาผมมองเป็นโอกาส ผมมองว่าในเมื่อมีสื่อ ที่ต่างอุดมการณ์ต่างความคิดนะครับอย่างที่ผมเรียนร่วมวิชาชีพแล้วทำนำเสนอแบบนั้นเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยสังคมได้ตระหนักว่า มันขาดนะครับผมไม่อยากจะแบ่งสื่อเป็น 3-4 ยุคด้วยกันยุคแรกๆเมื่อสัก40 ปีที่แล้วเนี่ยผมให้เป็นยุคของโทรทัศน์นะผมพูดในเชิงโทรทัศน์คือยุคของอาจารย์สัมภสิรินะครับยุคที่ขาวดำมีโทรทัศน์มีข่าวใหม่ๆก็คือข่าวปกติ format น้องโบโบราณมากนะครับยุคต่อมาที่เราเอาโทรทัศน์เอาแม่แบบสากลของการนำเสนอข่าวมาใช้น่าจะให้เครดิตท่านอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลคือยุคแปซิฟิกนะครับ ซึ่งพวกเราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิง Presentation และวิธีการนำเสนอข่าว ยุคต่อมาเนี่ยขออนุญาตให้เครดิตกับ สถาบันเก่าก็คือ ITV เป็นยุคที่ผมเชื่อว่าโทรทัศน์ได้เรียนรู้เรื่องกระบวนการทำข่าวแบบสืบค้น investigative report เพราะก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมี แล้วก็เป็นพื้นที่ที่สื่อหลักมักจะหลีกเลี่ยงในการทำงานเนื่องจากมันลูบหน้าปะจมูกมันต้องกระทบคนนั้นชนคนนี้นะครับผมยังแซวเล่นๆ ITV ยุคนั้นเป็นยุค ศึกพระจับส่วยอะง่ายๆภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะครับคอนเทนต์หลักที่ขายมาประมาณนั้นแล้วก็ฮือฮานะครับไปยุคที่5เนี่ยยุคต่อมาเนี่ยก็คือเป็นยุคน่าจะเรียกว่ายุคปัจจุบัน ผมเรียกว่ายุคเล่าข่าวยุคท่านสรยุทธ์ก็แล้วกันนะครับก็เป็นดีไซน์ที่แพร่หลาย นะครับกระจรกระจายจนกระทั่ง เป็นที่นิยมกันทั่วบ้านทั่วเมืองคำถามคือ แล้วยุคต่อไปคืออะไร นะครับ พัฒนาการของสื่อโทรทัศน์มีมา4ยุคแต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปเลยก็คือ อิสรภาพของผู้ทำสื่อเนี่ยค่อนข้างถูกจำกัดบน คลื่นการออกอากาศที่เป็นอยู่ภายใต้การดูแลของรัฐกระบวนการแห่งรัฐหรือ กฎหมายที่ กำหนดโดยรัฐ นะครับ3 5 7 9 11 ทีวีไทยผมว่าคนที่อยู่ในสถานีเหล่านี้เนี่ยตัวตนองค์จริงเนี่ยมีศักยภาพมีคุณภาพแต่ทำได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ภายใต้ข้อจำกัดนะครับ ครั้นพอเป็น satellite ผลิบานก็จะมีกลุ่ม satellite ทยอยออกอากาศกันมากมายนะครับผมไม่อยากพาดพิงใครแต่ว่าหลักคิดของเราคือผมได้อยู่ในสถานที่โทรทัศน์ที่ถูกปิดนะครับเดิมเวลาผมไปพูดที่ไหนเนี่ยผมจะบอกว่าสื่อมวลชนในเป็นอาชีพที่มั่นคงที่สุด ไม่เคยมีสถานีโทรทัศน์ที่ไหนในโลกถูกปิดโดนเข้ากับตัวเอง ต้องล้มล้างความคิดใหม่นะครับวันนี้ไม่ใช่ละแบงค์ถูกปิดได้สื่อมวลชนถูกปิดไม่ได้เมื่อก่อนเคยคิดวันนี้สื่อถูกปิดได้จบข่าวนะครับตั้งต้นใหม่เขียนตำราใหม่นะครับ เมื่อโทรทัศน์เป็นเช่นนี้นะครับทางออกของคนทำโทรทัศน์มันก็ต้องค้นหา ผมเชื่อว่าปัญหาการเมือง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโดยตัวผมเองขออนุญาตเป็นส่วนตัวสรุปเองว่า สื่อเป็นตัวละครหลักก็แล้วกันนะครับจะมากน้อยเนี่ยผมว่าพวกเราคงจะให้คำตอบได้นะครับเป็นตัวละครหลักตัวหนึ่งในการ สร้างความเข้าใจพร้อมๆกับปัญหาไม่ด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งแล้วก่อนหน้าที่จะมีสปริงและเหตุที่มีสปริงที่กลับไปสู่ตรงนั้นก็คือเราคิดว่าถึงเวลาที่น่าจะมีสื่อตรงกลางผมไม่ได้หมายความว่าสื่ออื่นไม่กลางนะ แต่อย่างที่บอกเราหลักคิดคือ viewer centric เราคิดว่าคนดูเนี่ยผมคิดว่าคนดูฉลาดเสมอเราไม่ได้ดูถูกคนดูแล้วผมไม่เคยใช้คนดูเป็นเครื่องมือถ้าคนดูเหล่านั้นเนี่ย คิดว่ามันควรจะมีเราก็ต้องตอบโจทย์ในฐานะคนทำธุรกิจและเป็นคนสื่อเราก็เลยคิดว่าพื้นที่นี้แหละที่น่าสนใจเพราะมันชัด ว่ามันไม่มีนะครับ ฟรีทีวีอยู่ภายใต้สัมปทานของรัฐทั้งสิ้นจะทางตรงทางอ้อมแน่นอนเขามีข้อจำกัดในการนำเสนอ นะครับสื่อโทรทัศน์อื่นๆหลายช่องที่อยู่บน satellite ก็อยู่ภายใต้ข้อจำกัดของกลุ่มทุนกลุ่มอำนาจกลุ่มอะไรใดก็แล้วแต่และหรือความเชื่อนะครับซึ่งเราก็ต้องให้เกียรติ เคารพความเห็น นะครับ เราคงไม่มีโอกาสได้เห็นข่าวที่ครบแง่มุมอย่าง 100% นะครับแต่เราสร้างสิ่งแวดล้อมของตัวเองในการทำสื่อให้ มีข้อจำกัดน้อยที่สุดได้ นะครับเราจึงคิดว่าถ้าเราจะทำเนี่ยวันนี้ถ้าเราปฏิเสธทุนการเมืองปฏิเสธ ทุนที่เลือกข้างแล้ว ทำตามอย่าไปเรียกอุดมการณ์เลยครับผมเนี่ยเป็นคนไม่มีอุดมการณ์พูดชัดเจนมีหลักคิดง่ายๆนะครับคือรักษาคนดูยิ่งชีพ ถ้าเราทำตามนี้เนี่ยผมว่าเราจะประสบความสำเร็จได้แล้วเราก็สร้างเงื่อนไขของเราเองเราไปเอาบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มาซึ่งไม่เกี่ยวข้องใดๆกับการเมืองเลยไม่ได้มีสีเสื้อใดๆเลยนะครับเพียงแค่อยากทำ new media แล้วทำเป็นเราก็ปวารณาตัวทำเป็น broadcaster ที่เป็น content provider เพื่อจะตั้งหลักให้ new media ซึ่งเราเห็นเทรนด์มันไปแน่นี่คือวิถีธุรกิจที่เราทำอันที่สองคือจุดยืนสปริงมีหลักคิดว่าเราจะอยู่ตรงกลางที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ผมกล้าพูดอย่างภาคภูมิใจว่าสปริงวันนี้เนี่ยทันทีที่ยุบสภาเนี่ยเมื่อ1สัปดาห์หลังยุบสภาเนี่ย เราตัดสินใจยกเลิก SMS ที่เป็น opinion หน้าจอ ทั้งที่เป็นรายได้มหาศาลนะ พอสมควรนะเพราะเราเห็นแล้วว่าโอ้แต่ละกลุ่มคนดูที่เป็นแฟนเนี่ยเป็นแฟนขาใหญ่ทั้งหลายแหล่นะใช้พื้นที่นี้สาดใส่กันด้วยความเห็นหลากหลายนะครับสกรีนกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วเราคิดว่าอ่ะเทศกาลนี้ยอมเสียสละหยุดนะครับ สปริงจะเป็นโทรทัศน์แปลกๆก่อนที่จะยุบสภาเนี่ยผมมีรายการซึ่งผมเชื่อว่าดีไซน์แบบนี้โทรทัศน์ปกติหรือฟรีทีวีไม่มีวันทำได้ วันอาทิตย์เราถ่ายทอดสดรายการท่านนายกคุณอภิสิทธิ์เชื่อมั่นประเทศไทยแล้วเรามีอาจารย์จำนวนหนึ่งนะครับอาจารย์พิษก็น่าจะเคยไปร่วมไม่แน่ใจนะครับ นั่งมอนิเตอร์อยู่พร้อมๆคนดูแล้วหลังจากท่านอภิสิทธิ์จบเราก็จัดรายการเชื่อไหมประเทศไทย เราไม่ได้ตำหนิติเตียนอันไหนท่านนายกพูดครบพูดหมดจด สนับสนุนกันไปอันไหนที่ท่านพูดไม่หมดขาดเลือกนำเสนอเราก็ตั้งข้อสังเกตนะครับเช่นเดียวกันวันเสาร์เราเปิดพื้นที่ฝ่ายค้านผมจำได้เลยเทปแรกนี่คุณจำลองนะครับบุกไปถึง พื้นที่ชุมนุมแล้วขอให้เข้ารายการเป็นเทปประเดิมตั้งชื่อรายการค้านเพื่อประเทศไทย Fair Play เวลา slot time slot เดียวกันเลย9 โมงถึง 10 โมงนะครับ แล้วก็อาจารย์ชุดเดียวเหมือนกันนั่งดูแล้วก็ทำอีกรายการหนึ่งค้านเพื่อใคร หลักผมทำอย่างนี้ผม ว่าผมก็ให้พื้นที่แฟร์นะ กับทุกฝ่ายแล้วก็ไม่ได้เลือกข้างแล้วก็ไม่ได้คือตอนนี้สปริงเป็นพื้นที่ที่ ท่านมาใช้บริการได้ไม่ว่าจะสีเสื้อใดๆนะครับตั้งแต่ ท่านจำลองนะครับพันธมิตรเสื้อแดงเสื้อเหลืองอาจารย์คณาจารย์นักการเมืองทุกพรรคทุกฝ่าย แล้วก็บริสุทธิ์ใจเราอยากจะให้เป็นเวทีเปิดเป็นพื้นที่กลางและเราจะไม่ก้าวล่วงไป ในการบิดเบือนหรือ ส่งผ่านเนื้อหาเพียงแต่หลักคิดสปริงเนี่ยจะออกจากทาง มีข้อจำกัดที่แปลกแปลกประหลาดนิดหน่อยขออนุญาตใช้เวลาเกินไปสัก2 นาทีนะครับ ผมมี กฎเหล็กของสปริงมีอยู่ข้อหนึ่งนะครับคิดขึ้นเองทำขึ้นเองเราไม่ได้เป็นเสียจรรยาบรรณนะแต่ผมเชื่อว่าจรรยาบรรณที่ผมอ่านดูแล้วเนี่ย มันไม่ realistic กับสังคมสิ่งแวดล้อมปัจจุบันเราก็เก็บไว้ในฐานที่เข้าใจและนำมาเป็นอุดมการณ์ในใจแล้วก็ทำงานแต่หลักที่มันจะเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยผมก็สร้างมันขึ้นมาใหม่นะครับเช่นโทรทัศน์ช่องผมเนี่ยพนักงานจะรู้จักทั้งสถานีเพราะเราประชุมเราจะพูดเรื่องนี้ประจำ กฎเหล็กผมคือคุณจะไม่มีวันเห็นคำว่าผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอยู่บนจอสปริงเด็ดขาด เพราะว่าไอ้หน้าที่นั้นนะ คนสปริงต้องใช้ ไม่ใช่ผลักภาระนี้ไปให้คนดูเราไม่ต้องมีน12น15น18นะครับ แล้วเราก็มีหลักบรรณาธิการย่อยๆคือสปริงเนี่ยทบทวนทุกเรื่องเราตั้งข้อสังเกตกับวิศวกรรมโทรทัศน์เรามีรถถ่ายทอดสดเราก็เลิกเราไม่จำเป็นต้องใช้เราใช้ 3G CDMA เราใช้อย่างอื่นมาทดแทนเราตั้งข้อสังเกตกับ อุดมการณ์จรรยาบรรณแล้วเราก็เก็บหลักดีๆไว้แล้วเราเพิ่มเติมสิ่งที่มันควรจะจำเป็นไปเราเปลี่ยนวิธีนำเสนอเราเปลี่ยนวิธีการทำงานข่าวเราเปลี่ยนหลักคิดหลักนำเสนอหมดถ้าสังเกตเมื่อสมัยเสื้อแดงคุณจะเห็นปรอทอยู่ตัวหนึ่งผมเอามาจากช่อง5สมัยสึนามิที่เขาขึ้นจุดเขียวๆนั่นไหมฮะมีอยู่ช่วงขึ้นจุดเขียวแล้วเป็นสัญญาณว่าถ้าจุดแดงเมื่อไหร่จะเตือนภัย แล้วมันไม่เคยเป็นจุดแดงเลยเพราะสึนามิมันคงไม่มีวันกลับมาในเร็ววันแต่พอเจอสถานการณ์ปีที่แล้วผมทำปรอทไว้อันหนึ่งที่หน้าจอทิ้งไว้24ชั่วโมงเลยเพราะเรารายงานสด24ชั่วโมง เขียวเหลืองแดงส้มเขียวเหลืองส้มแดงแล้วก็ปรอทแตกถ้าปรอทแตกเมื่อไหร่ก็คือมีผู้เสียชีวิตมีระเบิดลง รู้สึกปรอทจะแตกไป4รอบ คือคนดูไม่ต้องสเตจูนกับเราทั้งวันแต่ดูสัญลักษณ์หน้าจอเพราะเราล้มผัง นะครับก็จะรู้ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับ ที่บทที่พูดมาเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าผมเหนือ นะครับผมชนะ หรือผมแพ้หรือคนอื่นผิดผมถูกเปล่าผมกำลังบอกว่าวันนี้เนี่ยปริมณฑลของสื่อเนี่ยมีความหลากหลายนะครับแล้วก็ผมว่าสังคมไทยเนี่ยฉลาดพอสมควรในการเลือกเสพเลือกรับรู้นะครับเราไม่ต้องไป กระตุ้นปลุกเร้าใดๆเพียงแต่ว่าถ้าเราช่วยกันนะครับสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วก็เปิดพื้นที่พื้นทางนะครับ ให้กับสังคมได้ใช้สื่ออย่างเป็นธรรมเท่าเทียมนะครับ เราจะฉลาดขึ้นเองนะครับ แล้วสื่อเนี่ยก็จะมีวิวัฒน์ มีพลวัตของตัวเองที่เปลี่ยนแปลงไปในสู่สิ่งที่ดีขึ้นในที่สุดนะครับเพราะนี้เนี่ยบนโต๊ะเนี่ยอาจจะมีหลากหลายความเห็นแต่ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยมีเจตนาอย่างแน่วแน่ ที่ต้องการทำให้สื่อเนี่ยเกิดมรรคผลอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อสังคม จะถูกหรือผิดไม่มีใครตัดสินนะครับ แต่ทุกคนบนโต๊ะนี้เชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองคิดถูกเสมอแล้วเราพยายามอย่างเดียวที่เราต้องมีกติการ่วมกันคือรักษาสถานภาพนะครับบทบาทของสื่อ ให้เป็นผู้นำเสนอ แต่เพียงข้อเท็จจริง นะครับผมเชื่อทุกคนคงรับในหลักนี้ได้นะครับก็รอบแรกขออนุญาตเท่านี้ก่อนขอบพระคุณครับ